ในแง่ของการจองห้องพักเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนื่องจากทั้งสภาวะเศรษฐกิจทั้งสภาพของการระบาดของโควิดนะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการจองของนักท่องเที่ยวจะใช้เวลาในการตัดสินใจในระยะสั้น แต่ในที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเช่นจุดกางเต็นท์อย่างจุดสกัดเขาสูงเขาม้า ผาเกียรติตะวันเนี่ยจุดลานกางเต็นท์ตัวนี้จะเป็นที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวมาก่อนอันดับแรกแล้วค่อยไปจองตามที่พักต่างๆครับถ้าในแง่ผลกระทบถ้ามันเกิดจากจุดเริ่มต้นที่สมุทรสาครเนี่ยถ้าเกิดมันกระจายไปแล้วมันมีการล็อกดาวน์ในเมือง หลวงต่างๆเช่นเมืองกรุงเทพชลบุรีอย่างเงี้ยก็จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของวังเขียวแน่นอน โดยเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงแน่นอนครับ
แต่ขณะนี้ยังในช่วงปีใหม่ปีนี้ก็สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ทางจังหวัดโคราชของเราโดยท่านผู้ว่าก็ยังไม่มีมาตรการอะไรที่จะต้องเข้มงวดแต่ว่าให้เราการ์ดอย่าตกให้เราตรวจเช็คให้เราป้องกัน เต็มที่ฉะนั้นในช่วงระยะนี้เราต้องรอรับฟังคำสั่งจากของทางจังหวัดว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไรถ้ามีแนวทางในทางเชิงบวกเที่ยวได้ก็ส่งผลว่าผลกระทบนี้อาจจะมีผลระยะสั้น แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องการงดการเคาน์ดาวน์การงดการจัดงานต่างๆเนี่ย ก็วังน้ำเขียวถือว่าได้รับผลกระทบน้อยเพราะกิจกรรมของวังน้ำเขียวเนี่ยส่วนมากเราไม่ได้มีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมใหญ่ๆแบบนั้นเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเพื่อสุขภาพเชิงพักผ่อนแล้วก็เชิงกีฬากันมากกว่าครับ
คิดว่าวันช่วงส่งท้ายปีเก่าและปีใหม่หยุดยาวนี่จะมีเงินสะพัดในพื้นที่วังน้ำเขียวประมาณเท่าไหร่ครับ
คือปีนี้ถ้าอากาศยังสภาพหนาวเย็นอย่างนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าหยุด4วันปีใหม่เนี่ยเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า30หรือ40ถึง40ล้านบาทเนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของเราเกิดขึ้น มากมายและก็แหล่งเที่ยวเก่าๆก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่เปิดอีกหลายแห่งทั้งเป็นของเกษตรกรด้วยแล้วก็ร้านอาหารร้านกาแฟของเอกชนที่ทำมาต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูหนาวสวยๆงามๆเยอะแยะ สามารถติดตามได้ตามทางข่าวสารของพี่น้องสื่อมวลชนหรือตามเพจต่างๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีแหล่งท่องเที่ยวใหม่เกิดขึ้นเยอะครับก็แน่ๆคืออากาศช่วงนี้เริ่มหนาวเย็นเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองและที่สำคัญก็คือมาเที่ยวที่ไหนก็ตามต้องสวมแมสนะครับแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยแล้วก็เที่ยวแบบเว้นระยะห่างเที่ยวให้มีความสุขมาวังเขียวปลอดภัยแน่นอนครับ